สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ชมทุกคนทุกท่านนะคะ สำหรับวันนี้นะคะเราจะมาเปิดไพ่ในแรนดอมที่ว่ามีคนอยากเข้ามาเป็นเจ้าของครอบครองคุณทั้งตัวและหัวใจ หัวข้อแรนดอมที่เราจะคุยกันในวันนี้นะคะ พลังงานแรนดอมสามารถรับชมได้ทุกคนทุกท่านทุกเพศทุกธาตุทุกราศีนะคะไม่จำกัดวันเวลาที่คุณมาเจอคลิปนี้นะแต่พลังงานแรนดอมไม่สามารถจะตรงกับชีวิตจริงของทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังได้นะคะ ไม่ใช่ดวงส่วนตัวนะคะเช็คพลังงานส่วนตัวแอดไลน์ได้เลยค่ะขอพลังงานของอืม ของคนที่อยากเข้ามาครอบครองคุณก่อนดีกว่าอืมไพ่ใบนี้อยากออกแน่เลยขอพลังงานของ คู่กรณีค่ะขอพลังงานคู่กรณีเลยนะคะ แรนดอมนี้ผู้อ่านอยากดูคู่กรณีก่อนนะใบแรกขึ้น Seven of Pentacles ขึ้น The Magician ขึ้น Ten of Pentacles คร่าวๆนะคะเบื้องต้นนะ คนคนนี้ฐานะดีนะ ใช้คำว่าฐานะดีได้เลยคุณพระขึ้น Two of Cups ขึ้น Nine of Swords อืม ขึ้น Five of Pentacles เมื่อกี้เพิ่งชมว่าฐานะดีอยู่อยู่หยกหยกนะคะขึ้น Ten of Wands เอ๊ยยังไง อืมขึ้น Seven of Cups อีกโอ้ ขึ้น Seven โอ้ไม่ใช่ขออภัยค่ะขึ้น Five of Wands อันนี้ Five of Wands นะคะ ใบปิดค่ะ ขึ้น The Wheel of Fortune มีคนอยากเข้ามาเป็นเจ้าของครอบครองคุณทั้งตัวและหัวใจ บุคลิกลักษณะเบื้องต้นนะคะ พลังงานของใครคนนี้นะคะเป็นชาวธาตุดิน น้ำ ไฟ ลมครบเลยค่ะสี่ธาตุมาครบเด่นๆนะเป็นคนวันพุธได้นะคะ หนึ่งวันพุธสองวันพฤหัสนะ คนคนนี้ เป็นคนที่ ฐานะดีนะคะสเต็ปแรกนะฐานะดีสอง เป็นคนที่สติปัญญาล้ำเลยค่ะเฉลียวฉลาดปฏิภาณไหวพริบเบอร์หนึ่งเลยใช้คำว่าเบอร์หนึ่งได้เพราะว่าขึ้น The Magician นะ สามารถทำ สาขาได้ทุกสาขาอาชีพเลยที่คนคนนี้สนใจและต้องการอยากจะทำนะ ไพ่ใบแรกขึ้น Seven of Pentacles เป็นคนที่ สร้างเนื้อสร้างตัวมาได้ด้วยตนเองนะคะ ค่อนข้างเก่งนะในเรื่องการทำมาหากิน เป็นคนรู้จักลงทุนอะรู้จักลงทุนแล้วก็สามารถมองว่าการลงทุนเนี่ยมันจะให้ผลตอบแทน ได้ดีไหม ได้ดีแค่ไหน ได้ในระยะสั้นระยะยาว feel ของคนคนนี้นะ เป็นคนที่รู้คุณค่าของเงินของการใช้ชีวิตขึ้นพลังงานสิบ ไม้สิบเหรียญเป็นไปได้นะ ว่าคนคนเนี้ย ที่อยากเข้ามาครอบครองตัวของลูกดวงนะคะ อืมขออภัยค่ะ ตัวของผู้ชมแรนดอมนะคะ ไม่น่าจะโสดนะ เพราะว่าขึ้นพลังงาน Ten สองใบผู้อ่านตีให้สองกรณีนะหนึ่งคนที่เป็นพ่อม่ายแม่ม่าย เพราะมีพลังงาน Nine of Swords มีไพ่เก้าดาบสองเป็น feel ของคนที่มีครอบครัวอยู่แล้ว มีครอบครัวอยู่แล้ว แต่ว่า พื้นฐานมั่นคงอะค่ะ หน้าที่การงานดีอะขึ้น Ten of Pentacle Ten of Wands คนคนนี้เป็นเจ้าของธุรกิจได้นะ ระดับ โรงงานอย่างเงี้ยได้เลยนะคะ ระดับโรงงานระดับอุตสาหกรรมอะเพราะไพ่มันขึ้น Ten นะ อ่านเล็กไม่ได้นะคะ อ่านใหญ่ค่อนข้างเป็นคนที่มีความ คือฐานะดีอ่ะคนเราฐานะดี การเงินดี หน้าที่การงานดี แถมยังมีบุคลิกของคนที่เป็นเจ็ดถ้วยอีก คนคนนี้ค่อนข้างเจ้าชู้นะคะ กล้าใช้คำว่าเจ้าชู้ได้เลย เป็นคนที่มีความ proud ในตัวค่ะ คือคนที่เพียบพร้อมทุกอย่างอะ ถึงจะไม่เจ้าชู้คนก็อยากเข้าหา แต่พลังงาน Seven of Cups มันเป็นพลังงานของคนที่มีความเจ้าชู้ในตัว บุคลิกของคนคนนี้นะคะ ค่อนข้างมีความเจ้าเสน่ห์นะ feel แบบ เลือกได้อะค่ะ สวยเลือกได้หล่อเลือกได้เลย อย่างที่ผู้อ่านพูดไปอะถึงจะมีครอบครัวอยู่แล้ว แต่ก็ยัง ไม่ได้อยู่ที่ครอบครัวค่ะ พลังงานนะ มีพลังงานของ Five of Pentacles แล้วก็ Five of Wands ช่วงนี้คนคนนี้อาจจะมีประเด็นอยู่นะคะ มีประเด็นเรื่องงานแล้วก็ประเด็นเรื่องของ การเงิน อาจจะธุรกิจที่ลงทุนลงแรงไปมันอาจจะช็อตติดขัดอะไรยังไงอย่างเงี้ย ก็เลยเหมือนกับว่าไอ้โปรเจกต์ที่ควรจะได้เงินก็ เกิดสถานการณ์พลิกล็อกอะค่ะ ไม่ได้ เอ่อไม่ได้เป้าไม่ได้ยอดเป็นไปตามที่คาดหวังไว้อะเลยขึ้นพลังพลังงานของ Nine of Swords นะ ค่อนข้างจะเครียดนะ ช่วงนี้คนคนนี้นะคะ พลังงานนะ น่าจะเป็นในเรื่องส่วนตัวแล้วก็หน้าที่การงานที่ตัวเองดิวอยู่ น่าจะไม่ flow แล้วก็น่าจะไม่เป็นไปอย่างที่คิดไว้ แต่คนคนนี้ผ่านได้ค่ะ คนคนนี้เอาอยู่นะ เพราะเป็นพลังงานของ The Magician คุณกับคนคนนี้ต้องรู้จักกันแล้วนะ เพราะมันเพราะไพ่ใบปิดขึ้น Wheel of Fortune การที่คุณกับคนคนนี้ได้มารู้จักกันไม่ใช่เหตุบังเอิญนะผู้อ่านกล้าพูดได้เลย มันเป็นเรื่องของโชคชะตานะคะ ดึงให้พวกพวกคุณได้มาเกี่ยวข้องกันนะ ไม่ทางใดก็ทางหนึ่งนะ ผู้อ่านมองว่าคนคนเนี้ย ที่อยากจะมาเป็นเจ้าของคุณเนี่ย คุณรู้จักแล้วนะ ผู้อ่านว่าพวกคุณรู้จักกันนะ พลังงานเป็นได้ทั้งคนรู้จักกัน เป็นได้ทั้ง feel คนใหม่ๆที่เข้ามาในชีวิตของ พวกคุณแล้วก็เป็นไปได้นะคะ พลังงานขอเปิดไพ่ดูพลังงานเพิ่มเลยค่ะ ขอดูพลังงานของคุณต่อเลยค่ะ ขึ้น Three of Pentacles ขึ้น The Empress อ่ะ เอ๊ยยังไง เดี๋ยวก่อน ขึ้น Judgment โอชัด พวกคุณรู้จักกัน พวกคุณรู้จักกันแล้วแน่นอน ให้ทางใดก็ทางหนึ่ง ขึ้น The Emperor Ace of Swords คุณเป็นชาวธาตุดินได้นะคะ ธาตุดินธาตุลมได้นะ พลังงานของคุณที่เด่นๆนะคะ คุณสามารถเป็นคนวันศุกร์ได้นะ เป็นคนวันศุกร์ชาวราศีเมษที่เด่นๆนะคะ ไพ่ใบแรกของคุณขึ้น Three of Pentacles เอ่อผู้อ่านค่อนข้างมั่นใจว่าคุณรู้จักคนคนนี้ แล้วคนคนนี้ก็เข้ามาในชีวิตของคุณแล้วล่ะ ไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง แต่ไพ่มันเป็นในด้านของสายงานนะ รู้จักกันในด้าน รู้จักกันจากหน้าที่การงาน คุณอาจจะเป็นคนที่ทำทุกอย่างนะคะ สายอาชีพคุณนะ เกี่ยวข้องกับด้านเกษตรกรรมทุกรูปแบบนะ หนึ่งเกษตรกรรม สอง ไปในด้านรับราชการเด่นไปในทาง เอ่อ นักการเมืองนักกฎหมายฝ่ายปกครอง พลังงานของ The Emperor นะคะ คุณอาจจะเป็น ข้าราชการที่มียศสูงอะสูงใช้คำว่าสูงได้เลย The Emperor ขึ้นระดับนายพลเลยนะ หรือไม่งั้นคุณก็เป็นเจ้าของธุรกิจที่ มีกิจการค่อนข้างใหญ่โตอะพลังงาน The Emperor นะคะ ขึ้นหนึ่งดาบอีก คุณเป็นคนที่ประสบความสำเร็จมาได้ด้วยตนเองนะ ค่อนข้างเป็นคนที่ฝ่าฟัน บุกสู้ลุย เป็นคนที่เชื่อในเรื่องของเวรกรรม โชคชะตา ความบังเอิญไม่มีในโลกพลังงานของคุณนะ คุณทำได้ทุกสาขาอาชีพนะคะ อย่างที่บอกมานะ พลังงานคือไพ่มันเด่นไปในคุณกับคนคนเนี้ย ผู้อ่านว่าคุณรู้จักกันแล้วล่ะ ดีไม่ดีอ่ะเป็น feel แฟนเก่า เป็น feel คนเก่าๆอ่ะที่ตัดจบกับคุณไปแล้วมันมี Wheel of Fortune กับ Judgment อ่ะ ตัดจบกับคุณไปแล้วนะ แล้วอยากวนกลับมาเป็นไปได้นะคะ ถามว่าพลังงานคนใหม่มีไหม น้อยค่ะ แต่ก็ไม่ถึงกับว่าไม่มี แต่ผู้อ่านตีให้มันน้อย พลังงานคนใหม่ๆเนี่ยมันน้อย เพราะว่ามันมีทั้ง Judgment มีทั้ง Wheel of Fortune อ่ะ มันไม่ใช่ความบังเอิญอ่ะที่พวกคุณได้มารู้จักกันในในในพลังงาน random นี้นะ ตามที่เปิดไพ่นะคะ อืม เป็นคนที่คุณรู้จักแล้วล่ะ เข้ามาในชีวิตคุณละ ที่เด่นๆก็คือทางสายงาน บางเคสบางท่านก็เป็น feel ของคนรักเก่าที่อยากกลับมา ก็เป็นไปได้นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับ random นี้นะ ผู้อ่านขอให้ทุกคนทุกท่านนะคะ โชคดีร่ำรวยมีความสุขนะ สุขภาพแข็งแรง แล้วพบกันใหม่ random หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ